สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ จะพาทุกคนมาดูวิธีการทำกาแฟกะลากันค่ะ ซึ่งกาแฟกะลานี้สามารถเก็บไว้ใช้ได้นานหลายปีนะคะ แล้วก็สามารถขายได้กิโลละหลักร้อยเลยนะคะ ก่อนชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะคะ จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ของเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟนะคะ ที่ไม่อยากขายผลกาแฟสดนะคะ ช่วงนี้นะคะ กาแฟเริ่มสุกแล้วนะคะ ก็จะเห็นลูกแดงๆเต็มต้นนะคะ สามารถเก็บมานะคะ เพื่อจะนำมาทำกาแฟกะลาตามที่เราบอกนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือ นำผลกาแฟสุกนะคะ หรือที่เรียกว่ากาแฟเชอรี่นะคะ ลูกแดงๆนะคะ เก็บมาล้างน้ำสะอาดสักประมาณ 2-3 น้ำนะคะ แยกนะคะ เม็ดที่ลอยออกไปนะคะ แล้วก็นำมาตำตำตำค่ะตำตำนะคะ เพื่อแยกก็คือแยกสิ่งที่ว่าเปลือกนะคะ กับ เม็ดกาแฟข้างในนะคะ ซึ่งเราก็คือเรียกว่า กะลาของกาแฟนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นก็นำมา ใส่ในน้ำนะคะ เพื่อจะแยกเปลือกกับเมล็ดออกจากกันนะคะ ต่อไปเราก็จะแยกเปลือกออกนะคะ โดยเปลือกจะอยู่ด้านบนนะคะ เทเปลือกทิ้งออกไปนะคะ เทออกเลยนะคะ หลังจากนั้นก็จะเหลือแต่เฉพาะเมล็ดกาแฟซึ่งเรียกว่า กะลาของเราเนี่ยค่ะ นะคะ เทออกนะคะ หลังจากนั้นเอามาใส่ถุงตะข่ายนะคะ เพื่อจะทำการขัดเมือกนะคะ ตัวเนี้ยมันจะมีเมือกอยู่นะคะ เคลือบเม็ดกาแฟของเราอยู่นะคะ เมล็ดกาแฟกะลาของเราเนี่ย ถ้ามีเมือกอยู่ก็ยังไม่ดีนะคะ ต้องขัดเมือกออกไปนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเม็ดไหนนะคะ ยังเป็นเมือกอยู่เนาะ ก็ขัดขัดขัดให้เรียบร้อยนะคะ พอขัดเมือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำมาแผ่ออกนะคะ บนตะแกรง ถ้าไม่มีตะแกรงนะคะ ก็สามารถใช้ถาดอะไรก็ได้นะคะ ทำได้เหมือนกันนะคะ พอแผ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ จะนำไป ตากแดดเป็นเวลา 7 วันนะคะ เพื่อให้ตัวเมล็ดกาแฟนะคะ กาแฟกะลาของเราเนี่ยแห้งนะคะ ไม่มีความชื้นนะคะ หลังจากนั้นก็บรรจุในถุงใสนะคะ ถุงพลาสติกนะคะ ไม่ให้มีอากาศเข้านะคะ เก็บได้นานหลายปีเลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การทำกาแฟกะลา อย่าลืมนำไปทำทดลองทำดูค่ะ